ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด อยู่ที่ว่าคุณเรียนกับใคร คนนี้เหล่าชาเลบาบา ประสบการณ์ในการสอนน้องๆคนไทยมากกว่า 15 ปี เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลรองรับโดยสหรัฐอเมริกาจีนและไทยนะฮะสอน HSK ให้กับน้องๆคนไทย 15 ปี ใน 15 ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า 10,000 คน เพราะฉะนั้นที่นี่คือที่หนึ่งในการสอน HSK นะครับ มารู้สึกครับ เราจะกำลังจะสอน vocab คำศัพท์ HSK 3 คำอยู่ข้างบนนี้ ก่อนที่จะเรียนเราจะฝากให้ลูกศิษย์เคาะจอข้างๆและเคาะจอข้างล่างให้เราชนิดนึง ถือว่าจ่ายค่าเรียน นะฮะ ความรู้ที่เราจะให้จะได้เข้าไปในสมองของคุณอยู่ได้นานๆ เคาะจอแล้วใช่ไหมฮะมาเริ่มเรียนกันเลยครับคำแรกครับต้าเย่ ต้า เย่ต้าเย่ต้าเย่แปลว่าประมาณ ตัวอย่างเช่น他大约有30多岁了นะฮะ เขา อายุ นะทีนี้เราต้องแปลรวม เขาอายุประมาณ30กว่าปีแล้ว อายุของเขาน่าจะประมาณ30กว่าแล้ว ประมาณนี้ครับ โอเคนะ大约大约นะคะ โอเคคล้ายๆ差不多เก็ตไหมฮะ คำต่อไปฮะรู้สึกครับใต้ฝู รู้สึกครับตรงนี้ต้องอ่านว่าใต้นะไม่ใช่ต้านะฮะไม่ใช่ต้านะไม่ใช่เตออาต้านะฮะฟังดีๆนะไม่ใช่ต้านะครับ ถึงแม้มันเป็นตัวเดียวกันกับคำว่าต้าแต่ถ้ามันอยู่กับฝูตัวนี้ต้องอ่านว่าใต้ฝูเตอไอใต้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 ฝู ใต้ฝูแปลว่าคุณหมอ ไปเป็นภาษาไทยก็คือหมอเลยอะเรา是ลูกศิษย์จะถามว่าเรา是แล้ว医生อะ医生คืออะไรอะ医生แปลว่าอะไร医生แปลว่าแพทย์ แปลว่าแพทย์ เป็นภาษาทางการ ใต้ฝูคือหมอเลยไปตรงๆเลยเพราะภาษาพูดใต้ฝูคือภาษาพูด医生ถึงแม้医生ปัจจุบันก็ใช้เป็นภาษาพูดเยอะนะก็เป็นภาษาทางการด้วยใช่ไหม ภาษาเขียนด้วย นะเพราะฉะนั้นเราจึงรู้จัก医生มากกว่าใต้ฝูเราไม่ค่อยใช้ นะคะแต่เรารู้ไหมว่า ใต้ฝูแปลว่าหมอ医生แปลว่าแพทย์ โอเคนะ ต่อไป王大夫您今天下午在医院吗รู้สิครับ คุณหมอหวัง นะฮะ วันนี้ท่าน วันนี้ช่วงบ่าย ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า医院คือโรงพยาบาล ใช่ไหมฮะ下午คือ今天下午คือช่วงบ่ายวันนี้ โอเคไหมครับ อ่ะเก็ตนะครับ เตอไอใต้ใต้ใต้啥意思สวมใส่ทุกคนครับรู้สึกครับฟังดีๆนะใต้ตัวนี้ นะฮะ ใช้กับหมวกใช้กับแว่นตาใช้กับ สร้อยคอใช้กับต่างหู หลายคนมักจะไปสับสนกับชวน ชวนต้องสวมเข้าไปนะลึกๆอย่างเช่นเสื้อต้องชวนเข้าไป นะกางเกงต้องชวนเข้าไป นะคะใช่ไหม อย่างหมวกเนี้ยมันจะไม่ทะลุใช่ไหมต่างหูมันก็ห้อยอยู่ข้างนอก นะไหมไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายแยกแยะให้ได้นะครับหลายคนมักจะแบบ我穿帽子我穿耳环我穿项链 no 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 我穿眼镜 <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ แยกให้ชัดเข้าใจนะครับ ตัวอย่างเช่น外边风大快把帽子戴上吧外边风大快把帽子戴上吧รู้สิครับ ข้างนอกลมแรงมาก นะคะ รีบใส่หมวกให้เรียบร้อย โอเคนะรู้สิครับ ภาษาใต้ใต้帽子ใช่ไหมฮะ帽子คือ หมวก เอาแล้วรู้สิครับ รู้สิที่ตั้งเราทบทวนก่อน大约ประมาณใต้ฝูคุณหมอใต้สวมสาย รู้สิที่ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้นะฮะ เราชื่อขอ เราชื่ออยากรู้ว่ามีลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนจริงๆมีบ้างไหม ที่เราจะทำ ทุกวัน ทุกคลิปเนี่ยอย่างตั้งใจขนาดนี้นะฮะกำลังใจต้องมีนะฮะ ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามีแต่ยอดวิวไม่ใช่มีแต่คนดูแต่ไม่มีใครแสดงเข้ามาเลยครับถ้าลูกศิษย์เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนอยู่ไม่ต้องอะไรครับไม่ต้อง กลัวอะไร ใส่หมายเลข6หมายเลข6นะหมายเลข6คือตัวนี้ใช่ไหม <laughs> หมายเลข6ใส่หมายเลข6เข้ามาที่คอมเมนต์ ไม่ว่าอยู่แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ นะคะสำหรับลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนและเราหามานานแล้ว เราก็ดูเราชื่อมานานแล้ว อยากให้เราชื่อสอนเรา รู้สิครับหลักสูตรของเราลูกศิษย์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้เรียนที่ไหนก็ได้สบายสบายทบทวนได้ตลอดเวลานะฮะเพราะของเราคือคอร์สออนไลน์รู้สิครับ แต่หลักสูตรของเราจะเป็น HSK ติวสอบ HSK สอน HSK ฟังพูดอ่านเขียนไวยากรณ์สอนหมดนะฮะคอร์สไหน HSK เรามีหมดสถาบันBUBUGAOนั้นคือสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK เท่านั้นส่วนเราเฉลี่ยป่ะประสบการณ์ในการสอนน้องๆคนไทย15ปีสอน HSK มากกว่า15ปีใน15ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าไปสอบ HSK มากกว่า 10,000 คนครับเพราะฉะนั้นเราคือที่หนึ่งในการสอน HSK ถ้าน้องๆต้องการที่จะเรียน HSK ทำข้อสอบหรือเรียนแกมมาทุกอย่างเกี่ยวกับ HSK อย่าลืมไว้ใจเรามาที่นี่ถูกทางมาที่นี่บรรลุวัตถุประสงค์มาที่นี่บรรลุเป้าหมายอยากจะแข่งกับเพื่อนก็ได้อยากจะแข่งกับ ใครก็ได้อยากจะไปชิงทุนอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีน ตอบโจทย์ครับ แล้วจำไว้นะลูกศิษย์ครับ ตั้งใจเรียนภาษาจีน มีอนาคตแน่นอนครับ